ตอนนี้ดาวินจะไปไหนครับ
จะไปส่ง
จะไปไหนไหน ไปในเมืองใช่ไหม
ใช่
แต่ว่าเอาอะไรมาด้วย
เอาหนังสือ
เอาหนังสือมาด้วย เอามันเป็นหนังสือของอ่า Talking English นะคะ แล้วก็มีปากกาด้วยใช่ไหม ดาวินกำลังฝึกร้องเพลง ฝึกจดคำศัพท์ เอาอ่าไหนไหนเปิดเพลงตะกี้ให้คุณแม่ฟังได้ไหมอ่ะ เพลงตะกี้เพลงอะไรนะ Hello how are you อ่ะ
เอาไว้
โอเคอ่ะ อ่ะเดี๋ยววินจะโชว์ร้องเพลงนะ เพื่อนๆวินจะโชว์ร้องเพลงนะคะ
Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. Hello, how are you? Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine. How are you?
ก่อีกรอบ เอามาอีกรอบ ร้องดังๆเลยนะครับ เพลงนี้ชื่อว่าเพลง Hello
Hello, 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 how are you?
I'm fine.
I'm fine, I'm fine.
I hope that you are too.
Hello, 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 how are you? I'm fine, I'm fine.
I hope that you are too.
Hello, how are you?
อ่าดาวินหวังว่าเพื่อนๆคงจะร้องเพลงนี้ได้นะครับใช่ไหมตอนนี้ดาวินฝึกร้องได้แล้วก็อ่าถ้าเพื่อนๆชอบก็ให้ทำยังไงนะ กด
ไลค์
ไอ้กดแชร์กด
กด subscribe
ด้วยนะกระดิ่งให้ดาวินด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัว
กดนะ ด้วยนะ นะคะ ลาไปก่อน
bye bye.